โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน เป็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน จนปัจจุบันนี้ ภาวะเศรษฐกิจและจุดเสี่ยงถาโถมเข้ามาใส่จนโง่หัวไม่ขึ้นครับ
โอ้เป็นทั้งโจทย์ใหญ่และเป็นความท้าทาย บอกแล้วว่ารัฐบาลนี้จะรอดไม่รอดเนี่ย
ครับ
เรื่องของเสถียรภาพทางด้านการเมืองเสียงในสภาไม่น่าห่วงนะ ไม่น่าห่วงเท่าปัจจัยด้านเศรษฐกิจ เพราะอย่างที่บอกคือ branding แบรนด์ของเพื่อไทยเนี่ยคนคาดหวังเป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยต้องจัดการเรื่องปัญหาเศรษฐกิจแต่ถึงวันนี้ถามว่าแพ็กเกจว่าเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นอย่างเป็นระบบเนี่ยคืออะไรยังไม่มีคำตอบครับ
ตอนนี้ชัดเจนที่สุดครับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์ครับ
ครับ
ระบุตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสหนึ่งโอ้ย เห็นแล้วสุดครับ โตขึ้นมาจากปีก่อนเนี่ย 1.5%
ต้องบอกว่าสิ้นปี 66 อ่ะ GDP เราโต 1.9% นะแล้วก็ไตรมาสหนึ่งคิดว่าจะชะลอตัวแต่ว่า 1.5 เนี่ยต่ำดีกว่าตลาดคาดการณ์แต่แย่กว่าความเป็นจริงแต่ ตลาดมองว่าจะต่ำกว่านี้
ตลาดคาดการณ์อันนี้สำนักทั่วไปบอกว่า 0.9 0.8 1.0 เนี่ยได้แต่โตมาได้
ครับ ครับ
1.5% เมื่อเทียบปีต่อปีครับ
แต่ว่าถือว่าอันดับต่ำ
และร้ายกว่านั้นนะ
มาดูตัวไหนติดลบ
มาดูโครงสร้างปุ๊บทุกคน ช็อกตาตั้งเลย
นี่
เอาดูนะการบริโภคเอกชนโตเท่าไหร่
ดีขึ้นนะ6 ดีนะ
เกือบ 7% แสดงว่ากำลังซื้อในระบบยังไปไหว
นี่ การอุปโภคภาครัฐบาลติดลบครับไม่ดีขึ้น
ภาครัฐติดลบมาอย่างต่อเนื่องนะ
ครับ
ดูไว้ดีๆนะร่วม8 เดือนละ
การลงทุนเอกชนบวก 4.6 ภาครัฐติดลบ 27
คุณดูนะการลงทุนรวมภาครัฐ
ไม่ออกเลยเครื่องจักร
ลดไปเท่าไหร่พี่วี
ของภาครัฐใช่ไหม
ใช่
27.7
มันบอกว่า G Government เป็นหัวรถจักรหลักเนี่ย
ครับ
ขาดการลงทุนยาวนานเลยส่งออก
การส่งออกภาคการต่างประเทศที่มีสัดส่วน 65% ใน GDP เนี่ยติดลบ 2%
เอาปริมาณการส่งออกภาคบริการเราโตนะ
โอ้ท่องเที่ยวเราโต
ต้องโต
ต้องโต
ภาคเกษตรนะครับเกษตรเนี่ยเราปีนี้เขาบอกว่าราคาน่าจะดีเพราะผลผลิตเราลดลงปรากฏภาคการเกษตรหดตัวอีกครับ
นี่ฮะ เกษตร ก็ติด
3.5 เนี่ยถ้าไม่ผิด
<laughs> นี่ไงเทียบให้เห็นว่า GDP ทั้งปีจะเป็นอะไรบ้างก็มีการประมาณการออกมาแล้วว่าปีที่แล้ว
ครับ
1.9 เนี่ยปีนี้วันนี้ปรับประมาณการลงนะ เพราะความเสี่ยงเพิ่มไงความเสี่ยงมาจากไหนเดี๋ยวมาเกาะติดตามกันก็จะอยู่ที่
ครับ
2.0 ถึง 3.0
ค่ากลางอยู่ที่ 2.5 เห็นไหมล่ะ
2.5 ใช่
เดิมเนี่ย2ถึง2ถึง 3.2 3.5 นะ 2.3 ถึง 3.5 ตอนนี้ลดลงมา 2 ถึง 3%
โอ้
การบริโภคเอกชน
ครับ
สิ้นปีน่าจะโตได้ 4.5 นะครับดูการลงทุนภาคเอกชนน่าจะโตขึ้นเขาบอกโตขึ้นแต่การลงทุนภาครัฐทำไมมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินน่ะ
ยังคือถามว่าอัตราการติดลบน้อยลงก็จริงแต่ถือว่ายังติดลบอยู่ส่งออกเนี่ยมองดีนะฮะ ว่าจะโตมองดีนะ
ส่งออกปีนี้นะตั้งไตรมาสแรกของปีนี้
ครับ
ติดลบครับส่งออกพี่วีบอกว่าเป็นหัวรถจักรหลักนะ
โอ้หัวจักรหลักเลยหัวจักรหลักเลยเพราะ65% ไงใน GDP
เอางี้นะเดือนมีนาคมติดลบไป 10.2 ถ้าทั้งไตรมาสติดลบไปร่วม
ครับ
2% น่ะ
ครับ
ส่งออกหัวรถจักรสำคัญเราไปไม่ไหวภาวะภายในเราเหนื่อยครับ
มาดู หน่วยงาน3เสาหลักด้านเศรษฐกิจมองว่าปีนี้จะโตเท่าไหร่แบงก์ชาติ
2.6
2 สภาพัฒน์ 2.5 ค่าเฉลี่ยค่ากลางวัน
ลดลงเหลือ2ปรับลดลงมาแล้ว
นี้ปรับลดมาฮะของกระทรวงคลังปรับลดลงเมื่อวันก่อนเนี่ยเหลือ 2.4 เนี่ยตั้ง3หน่วยงานนะพี่โอลองหารดูนะก็อยู่นะ 2.5 นะ
3หน่วยงานที่เป็นเสาหลักด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยตอนนี้มองต่างมุมกันครับ
มาดูมุมที่เป็นบวกก่อนว่าปัจจัยบวกที่สนับสนุนเศรษฐกิจมีอะไรบ้าง
การใช้จ่าย และการลงทุนภาครัฐในช่วงที่เหลืออยู่ของปีนี้จะถาโถมเติมเข้าไปนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังและคนที่กำกับดูแลสำนักงบและบัญชีกลาง
ครับ
ต้องลงรายละเอียดครับเปิดก๊อกออกไปได้
พรุ่งนี้ครม.มีงบกลางปีเหรอ
มานี่เขาว่ากันเขาก็จะตั้งงบกลางปีแสนกว่า
120,000 ล้านพรุ่งนี้ลองดูครม.พรุ่งนี้อ่ะต่อไปปัจจัยบวก
ที่ฟื้นตัวต่อเนื่องอันนี้ดีมากตัวเลขด้านการท่องเที่ยวอันนี้ต้องชมฝีมือนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและททท.นะ ที่ทำงานแบบปุ๊บตอนนี้ตัวเลขไตรมาสหนึ่งนะตัวเลขเพิ่มขึ้น
แต่อย่างที่บอกคือส่งไอ้ท่องเที่ยวมันยังสัดส่วนยังน้อยใน GDP ถ้าจะให้โตก็ต้องดูที่ส่งออกกับการลงทุนของภาครัฐ
ถูก ต่อมาข้อดีคือการอุปโภคบริโภคของภาคเอกชน
หมวดบริการอีกแล้ว
เห็นไหม
สองอย่างนี้คือหมวดเดียวกันหมวดบริการ
ต่อมาการขยายตัวต่อเนื่องของภาคเอกชนภาคเอกชนโตแต่รัฐไม่โตนะเมื่อกี้
ใช่ใช่
อันเนี้ย ตัวเลขต่อมาคือตัวเลขการสนับสนุนส่งเสริม BOI อย่าดูแค่ตัวเลขขอใบส่งเสริมดูลงทุนจริงครับ
ลงทุนจริง
มันถึงจะเห็นรูปธรรมครับต่อมา
หวังว่าการส่งออกจะเริ่มกลับมาขยายตัวอย่างช้า
แต่พอเกิดปัญหาในตะวันออกกลางตอนนี้ภูมิรัฐศาสตร์เขาบอกว่าอุ้ย
ๆนี่ โอ้ เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เปลี่ยนไปแล้ว
เมื่อกี้ดูปัจจัยบวกมาดูปัจจัยเสี่ยงข้อจำกัดบ้างอ่ะ
เอาข้อแรกพี่วี
นี่ตัวใหญ่ๆเลย
ภาระหนี้สินครัวเรือนครับและภาคธุรกิจสูงมากและอยู่ในภาวะที่ต้องบอกว่าถ้าแก้ไม่ตกทำรายได้เท่าไหร่ก็มีแต่จ่ายดอกเบี้ยครับ
ครับ ครับอันที่สองเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของไอ้ภูมิอากาศ
นี่
การเปลี่ยนแปลง climate change
ภูมิ climate change
ครับ
สภาพร้อนสุดขั้วโลกลวนครับร้อนสุดขั้วเย็นสุดใจครับ
ไอ้ฉันใจอันที่สามไอ้เนี่ยน่าห่วงมากยิ่งวันนี้แบบโอ้ ประเด็นของไอ้ประธานาธิบดีอิหร่าน
อิหร่านเนี่ย
คือปัญหาของภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งเกี่ยวโยงมาถึงภาวะเศรษฐกิจกระทบการค้าโลกมาก เป็นความเสี่ยงที่น่ากลัวมากและวันนี้พูดถึงความเสี่ยงมีคำตอบจากเลขาธิการสภาพัฒน์ครับ
เราคาดว่าทางในเศรษฐกิจไทยนะครับน่าจะอยู่ที่ในกรอบประมาณ 2-3% นะครับค่ากลาง 2.5 นะครับซึ่งก็ปรับตัวเราปรับลดลงจาก 2.7 ในการประมาณการครั้งก่อนนะครับจากที่เราดูว่าตัวความเสี่ยงข้างนอกนะครับยังคงมีค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการกีดกันทางการค้าที่เริ่มรุนแรงมากขึ้นแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงดำรงอยู่รวมทั้งความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจและการเงินโลก
เป็นไงพี่โอ geopolitics
Geopolitics
เป็นความเสี่ยงเลยเนี่ย
เนี่ย
สงครามรัสเซียยูเครนผ่านไปแล้ว
จากยูเครนนะมาอิสราเอลปาเลสไตน์ตอนนี้มีปัญหามากว่าทั่วโลกเราจะยืนเห็นการเข่นฆ่าของโลกกันอยู่แบบนี้ใช่ไหม
อิสราเอลเนี่ย โอ้โหนี่ ใช่ไอ้นี่เป็นความเสี่ยงเมื่อกี้เลขาสภาพัฒน์ย้ำมากอัตราเงินเฟ้อพื้นฐาน
ต่อมา ใช่ ตอนนี้ไปที่อิหร่านนะ
ครับ
ทองวิ่งเพรียดเลยตอนนี้ safe haven
ท องกับน้ำมันน่าจะขึ้น
ต่อมาความเสี่ยงเรื่อง การปรับลดอัตราดอกเบี้ยอันนี้แหละที่หน่วยงาน3หน่วยงานเห็นไม่ตรงกัน
ต้องไปคุยกัน
ต่อมาเรื่อง การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนจีนเป็นยักษ์ใหญ่ไปแล้วแต่ตอนนี้หัวทิ่มทั้งการลงทุนรวมและดัชนีการบริโภคความเชื่อมั่น
คือจีน มีประชากรมากก็ถือว่าเป็นผู้บริโภคของโลกไงถ้าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวเนี่ยคือการบริโภคอุปโภคของโลกก็ลดลง
ใช่ต่อมาสุดท้าย
อันที่สี่ ความไม่แน่นอนของทิศทางการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจและการค้าของหลายประเทศสำคัญเพราะอะไรฮะเพราะมีการเลือกตั้งผู้นำเยอะมากโดยเฉพาะสหรัฐเดือนพฤศจิกายน
สหรัฐตอนนี้ทั้งโลกครับ
ออกทิศทางไหนล่ะ
เลือกตั้งกันหมดครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันกดทับให้เศรษฐกิจไทยมีความสุ่มเสี่ยงครับ
ครับ
เรามีนายกรัฐมนตรีที่เป็นภาคธุรกิจเป็น CEO ของภาคธุรกิจรู้เรื่องนี้เดินทางไปไหนขายแต่ของเพื่อให้ประเทศ
ครับ
นำเงินเข้ามาในประเทศแต่ถ้าเราไม่ช่วยกันหาทางแก้ปัญหานายกคนเดียวเอาไม่อยู่ครับ
นี่คือความเสี่ยงด้านของหนี้ครัวเรือนที่เราพูดตลอด
ใช่
นี่ตอนนี้พวก
คราวก่อนนะพี่วีเราพูดถึงตัวเลขไงไอ้นี่ NPL ทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่วี
นั่นนะ
NPL ต่อสินเชื่อรวมโน่นปาไปร่วม 13-14% แล้วนะ
3-4% แล้ว
แต่ร้ายกว่านั้นคือ SM
L ไง
Special Mention Loan ครับ
ซึ่งความ
สินเชื่อกล่าวถึงพิเศษครั้งหนึ่ง
ถึง3
แต่ยังไม่ถึง3เดือนก่อนถึง3เดือนจ่ายก่อน
ใช่ สูงนะ
สูงเท่าไหร่นะ 14.3% นะคุณพี่วีดูดิรถยนต์
รถยนต์ เนี่ยรถยนต์
ส่วนบุคคลนั่น
บัตรเครดิต
ปาไป 6%
ส่วนบุคคลก็นี่รถยนต์
โอ้โห รถยนต์ 13% สูงมากครับ
เสี่ยงมากเป็น NPL ใช่อันนี้ผลกระทบจาก climate change ครับ
ตอนนี้
ครับ
กระทรวงการคลังหารือกับแบงก์ชาติเขาได้ข้อตกลงกันยังไงบ้างพี่วี
คือตอนนี้รัฐมนตรีคลังคนใหม่เนี่ยเขาโฟกัสอยู่2เรื่องแต่ไม่พูดเรื่องดอกเบี้ย
<laughs>
ไม่พูดเรื่องดอกเบี้ยแต่จะใช้เงินเฟ้อในการกดดันเรื่องดอกเบี้ย มีการคุยว่าจะไปคุย2เรื่องคือการปรับกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อซึ่งเป็น
นี่ไง
KPI ของแบงก์ชาติถ้าปรับตรงนั้นแน่นอนครับจะกดดันเรื่องดอกเบี้ยโดยอัตโนมัตินะประการที่2ก็จะ
ใช่ ไอ้นี่
เนี่ยการเข้าถึงสินเชื่อ
ใช่
นี่ทำยังไงได้ให้เอกชนโดยเฉพาะ SME เนี่ยเข้าถึงสินเชื่อ ปัญหาตรงนี้ที่ต้องคุยกัน
สองเรื่องเอานี่เรื่องกรอบเงินเฟ้อทำให้แคบลงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในฐานะคนที่กำกับดูแลและออกนโยบายคือแบงก์ชาติต่อมารัฐต้องการการเข้าถึงสินเชื่อเพื่อเปิดทางให้คนตัวเล็กคนทั่วไปเข้าถึงแหล่งเงินได้ง่ายขึ้นแต่มันไม่ง่ายยุคสมัยหม่อมเต่าถูกปลดเพราะเรื่องเดียวครับ
ครับ
ดอกเบี้ยแต่เวลาพูดข้างนอกคือพูดถึงการสนับสนุนสินเชื่อให้ SME เนี่ยเห็นไหม
นี่คือความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจความเสี่ยงของรัฐบาลและเป็นความเสี่ยงของพวกเราทุกคนฮะ